ร่วงไปละ ASMR กระซิบกิน ส้มตำไทยไข่เค็ม ส้มตำเชคในร้านสะดวก ไข่เค็ม กุ้งแห้ง ถั่ว น้ำส้มตำ น้ำเหนียวข้นๆ ดูเข้มข้นมากๆ จ้ะ ราดน้ำลงไปใน โรยถั่วไปแล้วลืมกดอัด ใส่กุ้งแห้ง ไข่เค็ม สวยงาม กลิ่นดี เส้นมะละกอสด ถั่วสด ใหม่ หอม หอมๆ เลย มาเขย่ากัน ส้มตำไข่เค็ม ต้องปิดฝาให้แน่นนะ เขย่าเรียบร้อย คุณโคนคลุกรวม ยำรวม ดูดีอ่ะ กลิ่นดีมาก ASMR กระซิบกิน ส้มตำเชค ส้มตำเขย่าจากร้านสะดวก ส้มตำไทยไข่เค็มจ้าคุณโคน โห หอมหอมหอม แต่ว่ามันไม่ใช่กลิ่นมะนาวแท้หรอก แต่มันก็ดูดี น่ากิน ถามว่าความรู้สึกคือเป็นเมนูที่สนุก ก็อยากซื้อมาลองทำอะไรสนุกสนุก สามสี่ ถั่วกุ้งแห้งมะละกอไข่เค็ม สามสี่ อร่อยมาก ครบรส เผ็ด แซ่บ ไม่หวาน ไม่ติดหวาน เป็นส้มตำที่แท้ทรู แค่ไม่มีกลิ่นมะนาวมากมาย รสชาติพอดีมาก มีมะเขือเทศด้วย กินไข่เค็ม ไข่เค็ม คำ ไม่ต้องกินคำใหญ่ไปนะ